นี่นะคะมาม่าก็ปลูกมะเขือนะคะนี่ แล้วเราก็ปลูกเลย ระหว่างเรานะคะซินด้าก็ปั้น ดินรอนะคะ ปั้นไปเลย รูปอะไรก็ได้ค่ะปั้นลงไปเลย ผมก็เลยปั้นนี่วงกลม โอ้ก็จะไม่ค่อยเป็นวงกลมแต่ว่าให้สวยค่ะ อย่างนี้ ใครไปดูแม่กันเลย นั่งเลยเหรอคะแม่ นั่งไปเลยค่ะ เปิดอยู่ละ กบดินลงไป ต่อไปนะคะ งั้นนั่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ต้นไม้มีอีกนะคะ หรือว่าจะเอาต้นไม้อีก นี่นะคะป๊าป๊าก็ขุดหลุมให้แม่ปลูก
ปลูกเลยคะมะเขือ
มะเขือค่ะ เราก็ค่อยเดินไปนะคะ นี่ ว้าว ขุดเลย นี่ ไปต่อเลย และให้ได้1 นาที 30 วินะคะ นี่ ป๊าป๊าขุดไวมากเลย
ป๊าป๊าเก่งครับ
ป๊าป๊าสอบผ่านทุกวิชาได้เกรด4หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ไปกันต่อเลย
เอาหญ้าออกก่อนนะคะ
ค่ะถอนหญ้าเขาเรียกว่าการถอนหญ้าค่ะ แล้วเราค่อยขุด นี่ แสงอาทิตย์นะคะ มันลงน้ำมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนก้อนเมฆสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย